สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู
คุณแม่นก คุณแม่นกเปล่าเนาะหรือใครเนาะไม่ใช่ไม่ใช่คุณแม่นก
พระเอก
นี่นะคะก็มาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำ
น้อง
ตัวนะคะที
ชื่อผิดแล้ว
เก๋นะคะน้องเก๋ค่ะน้องเก๋ค่ะ
่ ลุงจิมมี่ได้ดูแลนะคะ
น้องเก๋จะไปไหนคะ
แม่นกนี่เป็น
อ๋อ
นั่นเดี๋ยว
มานี่
ผมดูก่อนนะ
จะไปไหนไปไหน ไม่ต้องไป
คุณอะไรเนาะ
ไม่ต้องไป
ไปไหนแล้ว
คนละเอก
ไปไหนไปไหน
ไม่ยอมกินด้วยนะแต่ยังไม่หิว
ฮะ
แต่เขายังไม่หิวครับ
ไปไหนลูก ไม่ต้องไปเนาะ
เจ้าเก๋นี่ปกติจะประจำ
เดี๋ยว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 
ไหนดูขาดูขา
อยู่ร้านปลาซอนะครับ
คุณอะไรเนาะเดี๋ยวนะคุณอะไรเนาะดูแลมาเดี๋ยว
ดูขาดูขา ดูขา
เพราะว่าเขาจะหากินอยู่แถวๆบ้านปลาซอ
ไม่ใช่คุณแม่นกนะ นี่ไงนี่ไงคุณ
<laughs> จะไปละ
มนทิกานะ
เดี๋ยวรถเหยียบ มานี่มา มานี่มา
โดนรถชน
น่าจะโดนรถชนที่ขาเป็น
ผมดูก่อนนะครับ
ไปไหนลูกไปไหนไปไหน ไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วย
เก๋เก๋เก๋ชื่อเก๋
เก๋กำลังจะ ขยาย บริเวณพื้นที่ตัวเองค่ะ
อ๋อสร้างอาณาจักร
ใช่สร้างอาณาจักรค่ะ
ไปดูยายดีกว่า
<laughs> โดยที่
บางวันเขาก็ไปนอน
ไปแล้วค่ะเก๋ไปแล้วค่ะเก๋ไปแล้วค่ะ
ลูกสาวมีดีเอ็มมีอะไรจะบอกคุณแม่เหรอ
เก๋ไปแล้วค่ะเก๋ไปแล้วค่ะ
ดีเอ็มมีอะไรจะบอกคุณแม่เหรอคะ
เก๋ไปไหนคะ เก๋ไปแล้วค่ะ
นี่เด้อนี่คือร้านกาแฟเนาะ ย่าชีน่ารักมาก
เก๋จะกลับไปร้านปะซอนนะคะ
มีเรื่องจะบอกเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไรลูก ย่า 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 FC บอกว่าระวังลุงมงคลหึงเด้อ ตามที่ช่องขายลงไม่ได้ยอด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ